นี่
นี่ผลไม้เคลือบแก้วกินแล้ว
เดี๋ยวไว้เจอกันวันอื่นนะคะบ๊ายบาย
วันนี้เราจะมาทำผลไม้เคลือบแก้วต่อนะครับตอนแรกให้ละ วันนี้จะมีผลไม้เยอะหน่อยนะมีแอปเปิ้ล มี แคนตาลูปมีส้ม
อันนี้ EP 2
อันนี้อะไรเนี่ย
ราสเบอร์รี่
มีราสเบอร์รี่และก็บลูเบอร์รี่นะครับ
EP 2อันนี้ EP 2 EP 2
ตอนแรกหั่นแอปเปิ้ลให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ
ผู้เสียบเลยเอาใส่ให้น้องเสียบเลยก็ได้
เอามา
นี่ไงพี่โปก็เสียบอันนี้รอด้วยดิ
แม่เพิ่งเสียบแม่
อ๋ออ่ะหั่นใส่ถ้วยไว้ก่อนเหรอคะ
หั่นใส่ถ้วยไว้ก่อนครับ
อ่ะหั่นใส่ถ้วยไว้ก่อนครับ
ขอส้มหน่อยส้ม มาปตะเปลือก
อ่ะพี่โปปอกส้ม
วิ น้ำหยดอ่ะ
คลิปที่แล้วสตรอเบอรี่ติดเหนียวเลยแม่ คลิปที่แล้วสตรอเบอรี่มันแช่แข็งคลิปนี้ผลไม้สดๆใหม่ๆ
แม่น้ำมันหยด
หนูก็อย่าบีบมันแรงสิลูก
น้ำมันได้ แม่เสียยังไงส้มอ่ะ
ยัง
อุ้ยแม่ส้มฉีก
ค่อยๆแกะออกมา
เดี๋ยวส้มไม่น่ามั่นใจ อุ้ย เละตุ้มเป๊ะแล้ว
เอาไว้นั่นก็ได้เดี๋ยวแม่ปอกให้ลูกเปลือกมันติด
เละแล้ว
<laughs>
เละไม่เป็นไร
อ่ะเดี๋ยวพี่โปเสียบ
เอ้ยอย่าหั่นแบบนั้น
นี่ไงใส่แยกไว้ดิเวลาเดี๋ยวหนูจับเสียบมันจะได้ง่ายๆ
หั่นเป็นก้อนอย่างนี้เลยนะ
ค่ะนั่นแหละเป็นก้อนแบบนั้นแหละ นี่ไงโปก็แยกประเภทแบบนี้ไว้
อุ้ย ตก
หนูก็เสียบให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็ชุบทีเดียวค่ะ
ไป
ไม่เป็นไรตกเลยลูกไม่เป็นไรไม่ต้องหยิบขึ้นมาอ่ะพอละ
เสียบเลย
เสียบพี่โปมาแล้วเสียบแล้ว
ขั้นตอน ค่อยๆเสียบ ค่อยๆเสียบอย่างนี้เสียบอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอา อันนี้เขาเรียกว่าราสเบอร์รี่เหรอ
ทำเป็นบาร์บีคิวค่ะ
เอาราสเบอร์รี่เสียบนี่นะฮะ
พี่โปมาเสียบแล้วพี่โปจะใส่อะไรก็เสียบเลยลูกอ่ะ
ให้คล้ายๆบาร์บีคิว บาร์บีคิว
ใส่อีกลูกใส่อีก
ใส่แอปเปิ้ล
น้องพี่โปไปทางพี่เปิ้ลนู่น
แอปเปิ้ล แคนตาลูป เสร็จแล้วบาร์บีคิวชิ้นแรก
ไหน โอเคอ่ะเสียบอีกเสียบหมดเลย
เอาไว้ตรงจานนะแม่
จ้ะไว้ตรงจานนั่นแหละ
เดี๋ยวค่อยตวงน้ำตาลทีหลังนะครับ
ครับ เออค่อยๆเสียบ
เอาบลูเบอร์รี่เสียบอย่างนี้ อันนี้จะใส่บลูเบอร์รี่2อัน
ได้
ราสเบอร์รี่1อัน
ปิดป้ายแหลมด้วยลูกเอาอะไรปิดป้ายแหลม
นี่ไงแม่ไปแหลมๆเนี่ย
จ้ะ
อุ้ยทะลุหมดเลย
เออ
เอาอีกชิ้นหนึ่งเสียบนะแม่ นี่ <laughs> อันนี้ได้เยอะกว่าเพื่อน
อ่ะโปนี้โปนี้ลูกโปไปนู่น ไหนเออโอเคเอาวางไว้ที่พี่เปอร์น่ะ
ต่อไปบาร์บีคิวอันนี้ ใส่บลูเบอร์รี่
เอาไม้
อ่ะแม่ไม่เอาไม้ให้
แม่แกะส้มไปนะครับเราจะได้เสียบส้มสักทีไหม
เหรออ่ะเดี๋ยวแม่แกะให้นะแป๊บนึง
ใส่อันนี้ลงไป เอาแคนตาลูป อันนี้มีส้มแล้ว
ทั้งโป บาร์บีคิวบาร์บีคิว
บาร์บีคิวบาร์บีคิว เสียบไปนะ
เอาไม้ ไม่ไง
แล้วก็เสียบสตรอเบอรี่
บาร์บีคิว ตุ๋
บลูเบอร์รี่ แล้วก็ ส้มพระจันทร์
อืม พอยัง
ต้มพระจันทร์
อ่ะเอาให้หมดเลยก็ได้ตัว
โอ้โห
ต้มพระจันทร์
แม่นั้นเปิดตัวน้ำตาลรอนะ
ยังค่ะไม่ต้องเพราะว่าเอาผลไม้ให้เสร็จก่อนเพราะน้ำตาลมันจะแข็งไวลูก หนูต้องเตรียมของให้พร้อมก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยราดทีเดียว
แม่บอกขอเจาะรูหน่อยนะ
แคนมาลุ
อือฮึ
เจาะรูหน่อย ไม่รู
แคนมาลุ
เจาะตรงหัวกลางเลยดีกว่า
ปิดท้ายด้วยแอปเปิลแหลมๆ
ต่อไป แคนตาลูป
ส้มเป็นพระจันทร์อย่างนี้ก่อนอย่างนี้
ต่อไปอะไร
เดี๋ยว
ต่อไปตัวน้ำตาล
เดี๋ยว
300กิโลกรัม
300 กรัม
300 กรัมนะครับ
300 กรัม
300 กรัมเด
โอ้อันนี้ก็ขึ้น100แล้วนะพี่เตอ100ก็พอแล้ว
เป็นเบาหวานทั้งครอบครัว
เป็นเบาหวานเอาให้หมด
โอ้จะหมดรางเลย
ใส่ไปเถอะลูกไม่เป็นไรหมดเลยละมั้งพอยัง
เอา ให้หมด
301นะครับ
แล้วทำไงต่อ
แล้วก็เทใส่ในหม้อที่เราเตรียมไว้นะครับ
101
โอ้เป็นเบาหวานเบาหวาน
101
เบาหวานเด็กเบาหวานกินทอง
101 102 103
น้ำเท่าไหร่
เบาอ่ะ
น้ำ
เบาหวาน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 
150 มิลลิลิตร
เบาหวานเสียไม่ขึ้น เสียไม่มีเบา
เปิดเตาก่อนเลย
ไหนที่จุดเตาอ่ะ
เอา
เอา
อะไร
พี่เปยลืมเตาแก๊ส
เตาแก๊ส น้อยตะวัน
ไม่ใช่หวานมาแล้ว
ไม่ใช่หวานมาเงี้ยว
เปิดเลยลูก
ก็อยากจุดอะ แม่ก็อยากจุด
หืม
ก็อยากจุด
นี่อันตรายอยู่ลูกเดี๋ยวให้พี่ทำ
โอ้ย
มันแม้มันบึบมันบึบ
อ๋อ
มันบึบลูก
เทได้แล้วครับแม่
บึบยังไงอ่ะมันบึบยังไง
ได้แล้วเอาไปคนลูก ก็ไม่กิ้ง
อ๋อบึบยังเหรอบึบบึบ
ใช่มันบึบเห็นไหม
ว้า
เล่นได้ไหม
โอ้แม่ดูพอเทเข้าไปดูเหมือนน้ำเยอะกว่าน้ำตาลแล้วแม่
อืม
ตอนนั้นน้ำตาลเยอะกว่าน้ำตอนนี้น้ำเยอะกว่าน้ำตาลแม่ลองดูช่วงเลย
เอ๊ะเขาคนไหมหรือว่าเขาปล่อยแบบนั้น
คนอยู่ครับ
เหรอ
เคี่ยวให้แป๊บนึงนี้เสร็จเขาก็ปล่อยมันไปเลย
อ๋อ ได้แล้วมั้งลูกอ่ะ
อุ้ย
ยังไม่ได้แม่
เอาเหรอครับ ต้องเป็นยังไงอ่ะ
มันต้องเป็นก้อนๆเหมือนทุกทีลองจับ
อ๋อ
น้ำยังเย็นอยู่เลยแม่
อ๋อ
ไหนอะ แม่น้ำแข็ง เจ๊ะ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 
โอ้ย
เย็นไหมแม่
เอาไม้มาดูหน่อย
ยังไม่ได้หรอกลูกน้ำแข็งยังไม่ละลายเลย
ไม่ให้ลองให้ลอง
ต้องทำจนกว่าน้ำแข็งเอ้ยน้ำตาลจะละลาย
ขอลองหน่อย
ยังไม่ได้
ขอลองหยดนึงก่อนนะ
อ่ะลองอ่ะ
ยังไม่สุกครับ
เออ มันต้องงวดเลยจนน้ำแห้งหน่อย
ให้น้ำแห้งๆหน่อยแม่
ใช่ครับ
เขาไว้เคี่ยวจนกว่าจะออกสีน้ำตาลน้ำตาล
ไม่ต้องคนมันลูกเดี๋ยวให้มันงวดเอง
ให้มันเองนะแม่
เฮ้ยแม่เมื่อกี้กิน
แต่หนูต้องเฝ้ามันอยู่นะลูก คอยเอาพายคอยเอาไม้ค่อยๆคน
เพื่อนแม่ก่อน
ไหนเป็นไงละ
โอ้ยเดือดเดือด
เมื่อกี้ตอนที่ปัวหยุดนะมันมีก้อนเนี่ย
ไม่ต้องคนเราลูก
ลองหยอดดูหน่อย
ยังไม่ได้ อ่ะ
ไม่เดือด ทุกทีใช้เวลาแป๊บเดียวนะแม่ในการทำ
ไหนแข็งไหมแข็งยัง
ไม่รู้
ไหน
สลายลงไปอีก โบจะหยอดน้ำลงไปทำไมของเสียเลย
ไม่เป็นไม่หน่อยเดียวลูกมันไม่ได้ทำให้เป็นไร
ไม่น้องหยดอีก
ไม่เป็นอะไรหรือไม่เป็นอะไร
อ๋อน้ำตรงหยดนั้นอ๋อลืมเลยไม่เป็นไร
นั่นแหละเบอร์ไม่ต้องคนแรงลูกเดี๋ยวมันไปเกาะด้านข้างหม้อหมด แป๊บนึงลูกให้มันใกล้ๆเป็นสีน้ำตาลอ่ะเดี๋ยวก็หนูก็เอามาได้เลย
นาวาเป็นอะไรแม่กันนะ
ไม่เป็นไรเราเอาเป็นอมตะ
ขอชิมแอปเปิลในนี้ก่อนนะแม่เห็นไม่ได้
ได้ยังแม่ว่าได้แล้วนะ
ทุกทีมันไม่ลื่นนะแม่
เอาไงเอาไง <laughs> ได้ยังคะ
ยังไม่ได้
ได้ยังคะเชฟ
เชฟโปวิดบอกว่ายังไม่ได้ครับ
น้ำมันไม่เย็นพอปะคะ ได้ยัง คิดว่าไง
ยัง
ยัง
อ่ะ ยังปูระวังมือนะลูก อ่ะจิ้มพอได้ยังคะ
ไม่น่ามั่นใจ
เริ่มจะแข็งขึ้นแล้วแม่
แม่ว่ามันได้แล้วนะเดี๋ยวถ้ามัน
เยิ้ม
ครั้งนี้ครั้งสุดท้าย
เนี่ยมันยังเป็น
แล้ว
น้ำอยู่
อืม อ่ะแล้วทำไงต่อเสร็จแล้ว โปหลบนะลูก
ไปเราตักน้ำเอามันลิต
เอามากันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวร้อน อ่ะ
ต่อไปเราตักน้ำภูเขาไฟจากหม้อที่เราต้มมาเมื่อกี้นะครับราดใส่ตรงนี้ไปเลย
ที่คัดหา
เห็นแล้วอยากกิน
เอามาอีกโอ้ยแต่แล้ว
แล้วอยากกินไหม เยิ้ม เยิ้ม
อืม เดี๋ยวนะลูก อ่ะเดี๋ยวนะพี่เปิด
เสร็จแล้ววางไว้ไหนเนี่ย
เนี่ยเสร็จแล้ววางไว้จานนี้ลูกอ่ะแล้วเดี๋ยวก็ไปแช่ตู้
เหนียวหนึบ
อ่ะอันต่อไปอ่ะ
แม่
ได้แล้วแม่ว่าน่ะ
ส้มตรงนี้
ต้องรีบเลยลูกไม่งั้นเดี๋ยวถ้าช้าเกินเดี๋ยวไม่ทันนะคะ แม่ว่าหนูเอามาวางแล้วราดเลยไหม
ลาดทั้งปีเลยได้ไหม
เออไงไหมเอาไหมแม่ว่า
เอาครับ
เดี๋ยวแม่แล้วหนูก็ยกมาราด แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวแม่เลี้ยงให้ก่อนอ่ะ
ผู้เบาหวาน
เออนั่นแหละอ่ะหนูยกมาราดเลย
น้ำ
อ่ะตักมาราด ย้ายจานไปใกล้ๆสิลูกจะได้ไม่ลากยาวมาก ได้ไหมเนี่ยอ่ะ
ชิงชิงแม่ดู แม่ดูยาวไหมแม่
เบาไฟหน่อยก็เดี๋ยวเออเบาไฟหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้ละ
แม่ปิดไฟได้เลยครับ
ไม่ได้ค่ะปิดไฟแล้วมันจะแข็งเลยลูก
แม่เบาไฟให้หน่อยครับเบาไม่เป็น หนูไม่เอาครับ โอ้เริ่มไหม้แล้วแม่ตอนนี้
อ่ะให้ไวเลยลูกให้ไวเลย
โอ้สีเราเปล่าเลย
โอ้ แม่
เดี๋ยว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 
มากินกันด้วยแทนเท
อายเหนียวเชียวแต่แล้วแม่ต้องมาจัดการโต๊ะแม่ยกใหญ่เลยนะ เอาลาดเลยลูก ให้ไวเลยให้ไวเลย
เอ๊ะหน่อยตีหน่อย
ตักดิตัก เลยราดเลยลูก
อุ้ยกระดูกผลไม้ทอดเลยแม่
เออเอาราดเลย
โอ้
โบระวังนะลูกหม้อไม่ร้อนนะอย่าอยู่ใกล้มากนะ แบบนี้แล้วใช่ไหมเนี่ย
โอ้อยากกับผลไม้ทอดเลยแม่เสียง
แม่ดูชิคาปู
ทอดทอดทอด ผลไม้มันทอด
เฮ้ยแม่ เกือบแล้ว
แม่เอียงหน่อยได้ไหมอ่ะมัน
เกือบแล้ว
เอียงหน่อยอ่ะเอียงหน่อยเอียงหน่อยอ่ะ
เฮ้ยเริ่มละลายแล้ว
อุ้ย
อุ้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่เช็ดเอาทำไปเลย
ดูเหมือนมันเป็นน้ำกรดยังไงก็ไม่รู้เลยแม่
อุ้ยตรงนี้แข็งเลย
มันร้อนมากเลย
ยิ่งกว่าน้ำกรดอีก
อ่ะฝนตกโรเนส อ่ะ ตกแล้ว
โอ้โหน้ำอย่างไหม้เฮ้อเราจะได้กินของดิบไหม้
คาราเมลไงลูกเขาเรียกว่าคาราเมล เคลือบคาราเมลนะแม่ว่าไม่ได้เคลือบแก้วแล้วมั้งเนี่ย
ไอ้เคลือบแก้วคาราเมลเลยแม่
เอออ่ะเคลือบแก้วคาราเมลก็ได้อ่ะ
เลือก คาราเมลคือ
แก้วคาราเมลเพื่อเขาเรียกมันอย่างนี้
อือฮึ
นี่คือสลัดผลไม้อันยิ่งใหญ่
เอาหมดเลยเหรอคะ
ไม่รู้ครับเอาจำนวนตามผลไม้ที่ใจ
พอยังล่ะหนูพอยัง
ยังเคลือบไม่หมดครับ
ให้หมดนะ
โอ้ผลไม้เคลือบคาราเมลแก้ว ได้เวลาทำให้มันละลาย
เสร็จยังพอยัง
เสร็จแล้ว
พอยังครับพอแล้วนะแม่นี่แล้วนะ
ขอไป
รายการไป
ขอหนึ่ง คำ เสร็จแล้วครับ
อะไรเอ่ย
จานนี้ร้อนร้อนแป๊บนึงนะแม่ไอ้นี่มันคืออะไรเนี่ย
ก็น้ำแข็งหนูนั่นแหละ เอาไปแช่ตู้เย็นไหมหรือยังไง
ถ้าอากาศด้านนอกหนาวมันก็แค่ไว้นะครับ
อืม โอเคนะ
แม่แป๊บนึงนะนี่อยากจะเชือกเลย กินเส้นลวดเราไปแช่ตู้เย็นก่อนนะครับ
จ้างป่ะ
ไปเลยครับ
ขอบคุณครับ ตอนนี้นะครับเราจบคลิปไปแล้วนะครับ
นี่
นี่ผลไม้แก้วกินแล้ว
เดี๋ยวไว้เจอกันวันอื่นนะคะบ๊ายบาย
เออ
กล่องอร่อย
เป็นไงบ้าง
ราสเบอร์รี่
<laughs> ส้มเป็นไงบ้างโป
โอ้แม่
อร่อย
แตกออกมา
เล็ดเอาไหม
สมกับที่รอคอยไหม
จะเอาให้เล็ดก่อน
อืม
เอาไม่ให้เล็ด ไหม
เอามาเนี้ย ดิบๆ
ยังไง
แก้วยังหนา
หนาจนแข็งเลย
ของอันนี้นะ แม่ดู ปวดแตกยากเหมือนกันนะ
เอาโอ้ยย้อยใส่เสื้อหมดแล้ว <laughs> อะไร
ไป
เก็บใครบอกให้คายแบบนั้น
มันไม่ลอยไป
ถ้าราสเบอร์รี่หนูไม่กินเอาไว้นะเดี๋ยวแม่จะกินเอง กรอบไหม ถูกใจเปล่า
ไม่อร่อยเลยอ่ะแม่ อุ้ย เฮ้ย ว้าว ไม่รู้
อืม
ลายเสือทอง
อืม
งูงู
ลายทองมาก
อืม
อะไร แต่ไม่อร่อยมากแหละ
มันไม่อร่อยตรงตัวผลไม้มันอร่อยตรงแก้ว
นี่คืออะไรอ่ะ